พระนารายณ์เป็นมหาเทพมีฤทธิ์มากรองจากพระอิศวร เชี่ยวชาญการรบมีสี่กร ในกรทั้งสี่ถือคฑาตรีจักร สัง พระองค์ประทับอยู่กลางเกษียรสมุทรบนหลังอนันตนาคราช พระมเหสีของพระองค์คือพระลักษมี ทรงใช้ครุฑเป็นพาหนะ เมื่อครั้งไปปราบหิรันตยักษ์เกิดมีดอกบัวผุดขึ้นมา และมีกุมารอยู่กลางดอกบัว กุมารนั้นมีชื่อว่า อโนมาตัน ต่อมาพระอิศวรได้สร้างเมืองกรุงศรีอยุธยาทวารวดีให้ครอบครอง ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์ของพระราม นอกจากนี้พระนารายณ์ยังเป็นผู้ปราบยักษ์นนทกที่ใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาล้มตายเป็นจำนวนมาก พระอิศวรจึงได้ให้พระนารายณ์ไปปราบนนทก พระนารายณ์ได้คิดอุบายขึ้นมาด้วยการแปลงตนเป็นนางอัปสรมายั่วยวนให้นนทกชอบพอแล้วชวนให้ร่ายรำ ซึ่งนนทกก็หลงกล ร่ายรำตามนางอัปสร กระทั่งนางอัปสรรำท่าชี้นิ้วเข้าหาตนเอง นนทกก็รำตาม นนทกเสียท่า พระนารายณ์จึงเข้าจัดการ นนทกจึงต่อว่าพระนารายณ์ว่าที่ใช้อุบายไม่กล้าสู้กับตนตัวต่อตัว เพราะกลัวแพ้ อีกทั้งพระนารายณ์มีถึงสี่กร แต่ตนมีเพียงสองมือ พระนารายณ์จึงกล่าวว่าให้นนทกไปเกิดเป็นพญายักษ์ที่มีสิบหน้ายี่สิบมือ ส่วนพระองค์จะอวตารเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วมาต่อสู้กัน จะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วพระนารายณ์จะเอาชนะนนทกได้เช่นนี้หรือไม่ ซึ่งต่อมาพระนารายณ์ก็อวตารลงมาเป็นพระรามนั่นเอง